ดูศัพท์ต่อไปพระวันตะแปลว่าผู้เจริญนะ พระวันตะผู้เจริญทวิลิพทวิหมายถึงสองก็คือมันเป็นปุงลิงนั่นแหละอาการในปุงลิงแล้วไปแจกไปใส่มันเปลี่ยนตระที่สุสาเป็นพระวันตีเงี้ยโพตีกลายเป็นอิถีลิง ผู้หญิงก็เป็นอิถีลิงผู้เจริญผู้หญิงก็พระวันตีโพตี ตัวเองเป็นปุงลิงอาการัน นะพระวังศัพท์เดิมเป็น พระวันตะ
พระวัน
พระวันตะนะลง สิปฐมาวิภัตเอกวจนะแปลงนตะ กับสิเลยเป็นอังเลย นตะกับสิเป็นอังแยกลบรวม จะรูปเป็นพระวัง แปลว่าอันว่า ท่านผู้เจริญ <coughs> ต่อไปพระวันตาพระวันโตศัพท์เดิมเป็นพระวันตะลงโยปฐมาวิภัตพหุจนะ แปลงโยเป็นอาพระวันตานะโยเป็นอาแล้วตัวหลังก็แปลงณตะกับโยเป็นณโต ณโตสรุปเป็นพระวันตาพระวันโตแปลว่าอันว่าท่านผู้เจริญทั้งหลาย พระวันตังศัพท์เดิมเป็นพระวันตะลงอังทุติยาวิภัตเอกวจนะ คงอังไว้ ทุติรูปเป็นพระวันตังแปลว่าซึ่งสู่ยังสิ้นตลอดกาลเฉพาะท่านผู้เจริญ พระวันเตพระวันโตศัพท์เดิมเป็นพระวันตะลงโยทุติยาวิภัตพหุวจนะแปลง โยเป็นเอ เป็นพระวันเตนะแยกรวมเป็นพระวันเตแล้วก็พระวันโตแปลงณตะกับโยเป็นณโต
โตนะโต
ถ้ารวมเป็นพระวันโตแปลว่าซึ่งสู่ยังสิ้นตลอดกาลเฉพาะท่านผู้เจริญทั้งหลาย พระวตาโพตาศัพท์เดิมเป็น พระวันตะลง นาตติยาวิภัต <coughs> พระหัวจนะเอกวจนะ แปลงณ ตะกับนาเป็นตาตัวแรกนะ ตากับนาเป็นตา แล้วก็ตัวที่สองด้วยโพตาแล้วก็แปลงภาวะเป็นโพ <coughs> ยิงแปลงแล้วอย่าเอาภาวะเป็นโพไปเลย เป็นโพแล้วรูปเป็นภาวะตาโพตาแปลว่าด้วยโดยอันตามเพราะมีท่านผู้เจริญพระวันเตหิพระวันเตภิศัพท์เดิมเป็นพระวันตาโรงหิ ตริยาวิภัตหูจนะคงหิไว้แปลงหิเป็นภิแปลงอาเป็นเอ รูปเป็นพระวันเตหิพระวันเตภิแปลว่า ด้วยโดยอันตามเพราะมีด้วยทั้งท่านผู้เจริญทั้งหลาย เจวถีนะพระวะโตโพโตศัพท์เดิมเป็นพระวันตะลงสะเจวถีวิภัตเอกวจนะ แปลงนะตะกับสะเป็นโต แล้วก็แปลงภาวะเป็นโพ โพโตนะ รูปเป็นภาวะโตโพโตแปลว่าแก่เพื่อต่อท่านผู้เจริญ ภาวะตังภวันตานังศัพท์เดิมเป็นภวันตะลงนังเจวถีวิภัตพระหัวจนะ แปลงนะตะกับนางเป็นตัง แล้วก็ตัวหลังก็คงนางไว้แล้วก็ทีฆะอาเป็นอาภวันตานังทะลุเป็นพระวตังภวันตานังแปลว่า แก่เพื่อต่อท่านผู้เจริญทั้งหลายแต่พระวตังเนี่ยไม่ธรรมดานะแปลว่าทั้งหลายด้วยลองดูให้ดี ภวตาโพตานี่ก็เหมือนตติยาวิภัตลงสมาปัจจมีวิภัตเอกวัจนะแปลงณตะกับสมาเป็นตาแปลงภวะเป็นโพ รูปเป็นภวตาโพตาแปลว่าแต่จากฝ่ายเหตุเพราะท่านผู้เจริญพระวันเตหิพระวันเตภิศัพท์เดิมเป็นพระวันตาลงหิปัญจมีวิภัตหุจนะ แปลงหิเป็นภิคงหิไว้นะแปลงอาเป็นเอ ตัวด้วยเป็นพระวันเตหิพระวันเตภิแปลว่าแต่จากฝ่ายเหตุเพราะท่านผู้เจริญทั้งหลาย พระวโตโพโตศัพท์เดิมเป็นพระวันตะลงสะฉัตถิวิภัตเอกวจนะแปลงหน้าตากับสะเป็นโต แปลงพระวะเป็นโพ ตัวด้วยเป็นพระวโตโพโตแปลว่าแห่งของเมื่อท่านผู้เจริญ เหมือนกับเทวถีพระวตังพระวันตานังศัพท์เดิมเป็น พระวันตาลงนางฉัตถิวิภัตหุจนะแปลงหน้าตากับนางเป็นตัง นะแล้วก็ตัวหลังก็คงนางไว้ทีก็อาเป็นอาสรุปเป็นพระวตังพระวันตานังแปลว่า แห่งของเมื่อท่านผู้เจริญทั้งหลาย พระวันเตศัพท์เดิมเป็นพระวันตะลงสมิงสตมีวิภัตเอกวัจนะแปลสมิงเป็นเอแล้วก็แยกลบรวมแล้วได้รูปเป็นพระวันเตแปลว่าในใกล้ที่คันเมื่อในเพราะเหนือบนนะ ผู้เจริญ จริงมันมีรูปว่า พระวติก็ได้นะเหมือนอรหันต์อรหัติเหมือนฝั่งอรหันตะเนี่ยอรหันติไหมนะข้างหลังเนี่ยมีเหมือนกันได้อยู่เหมือนกันพระวติกันเป็นได้ พระวันเตสุศัพท์เดิมเป็นพระวันตะลงสะลงสุสตมีวิภัตมโหจนะ คงสุไว้แปลงอาเป็นเอสรุปเป็นพระวันเตสุแปลว่าในใกล้ที่คันเมื่อในเพราะเหนือบนนะท่านผู้เจริญทั้งหลายโพตัวเดียวนะโพเนี่ย โพตัวเดิมเป็นพระวันตะลงสิ สีอารัปนะ แปลง <coughs> อะไรครับ เอาทั้งตัวเลยแปลงพระวันตะกับสีเป็นโพ เอาเรียบร้อยไปเลยเป็นโพไปเลยพระวันตะกับสีเป็นโพไปเลยตัวเรียกว่าเป็นโพแปลว่าเนี่ยดูก่อนข้าแต่ท่านผู้เจริญ พระวันตาพระวันโตโพนตาโพนโตจะเดิมเป็นพระวันตาลงโย อารัปนะ <coughs> พระอุจนะ แปลงโยเป็นอาพระวันตานะ แล้วก็พระวันโตก็แปลงหน้าตากับโยเป็นหน้าโต ส่วนโพนโตเนี่ยแปลงโยเป็นอาเหมือนกันแล้วแปลงหน้าตาหน้าโตแล้วก็แปลงภาวะเป็นโพ เป็นโพนน่ะโพนตาโพนโตแปลว่า แน่ดูก่อนข้าแต่ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ส่วนในถีลิงพระวันตีจะเป็นนารีธรรมดาอย่างนี้โพตีก็ได้พระวันตีโพตีโพตีก็ใช้เยอะอยู่สมมติว่าโพตีนะจะเป็นนารีอ่ะโพตีโพติโยโพตีโพติงโพติยังโพติโยโพตีโพติยาโพติหิโพติภิโพติยาโพตินังโพติยาโพติหิโพติภิโพติยาโพตินังโพติยาโพติยังโพติสุโพติโพติโยโพติโพตินะแน่นางผู้เจริญมีรูปโพติอารัปนะ <coughs> อ้าวต่อไปเลยอ่านต่อไปเลยตัถุ